สวัสดีจ้ายายไพแซ่บมาแล้วค่ะมื้อนี้ยายไพสิพามาตลาดนัด วันโกนเนาะจ้า ตลาดตอนเช้าวันโกนบ้านมีเนาะค่ะ สามแพ็คร้อยมาแล้ว สินค้าเฮาหลายเด้อจ้ามื้อนี้ ตลาดนัดจ้า คนยังบ่ทันได้มายังเช้าอยู่เนาะค่ะ มาเด้อจ้า ผู้ใดสิมา ผู้ใดอยู่ใกล้ยายไพมาซื้อซอยยายไพแหน่เด้อจ้านี่ สินค้าเฮามีให้เลือกหลายโตแรงจ้า ยายไพกางสี่เมตรเด้อจ้านี่ ที่ประมาณสี่เมตร